สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 6 มีนาคม 2562 ราคาทองสองวันเคลื่อนไหวในกรอบ 1,280 ถึง 1,290 ดอลลาร์ปิดตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ลดลงติดต่อกันมาถึง 4 วัน อย่างไรก็ดีนะคะราคาทองคำก็ยังปรับตัวขึ้นไปไม่ได้ไกลเพราะว่าเงินดอลลาร์ยังแข็งค่าขึ้นกดดันกับราคาทองคำอยู่นะคะเมื่อวานนี้อเมริกาเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ ออกมาดีมากนะคะตัวเลขเนี่ย เพิ่มขึ้นสู่หลัก 621,000 ยูนิตนะคะสูงกว่าที่คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นสู่หลัก 590,000 ยูนิตนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลย นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะอีกตัวหนึ่งดัชนี ISM ภาคการบริการนะคะก็ออกมา ดีเกินกว่าที่ประเมินไว้เหมือนกันค่ะอย่างไรก็ดีก็มีข่าวดีสำหรับทองคำมาบ้างเพราะว่ากองทุน SPR เมื่อวานถือครองทองเท่าเดิมนะคะหลังจากที่ขายทองต่อเนื่องติดต่อกันมา3วันนะคะราคาทองสปอตปิดตลาดนะคะ 1,287 ดอลลาร์ขยับเพิ่มขึ้นมา 1.2 ดอลลาร์นะคะส่วน ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกของสมาคมช่วงเย็นนะคะปิดที่ 19,400 บาทลดลงไป50 บาทนะคะราคาทองแท่ง 96.5 ของ Hua Seng Heng ตี 2ปิดที่ 19,370 บาทเมื่อวานนี้เงินบาทผันผวนมากนะคะช่วง เปิดตลาดเนี่ยเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะไปแตะ 31.91 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะคะแล้วก็มาแข็งค่าที่สุดก็คือประมาณ 31.2 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็เลยทำให้ราคาทองแท่งในประเทศเมื่อวานเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นราคาจากสมาคมค้าทองคำก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนถึง3ครั้งแต่หลักๆเนี่ยมาจาก ในเรื่องเงินบาทเป็นหลักนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะติดตามตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์นะคะตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น 190,000 ตำแหน่งนะคะนอกจากนี้เองนะคะประมาณสักตี 2ดึกทีเดียวก็จะมีการเปิดเผยรายงาน Beige Book นะคะรายงาน Beige Book เป็นอะไรก็เป็นรายงานสภาวะของเฟด12 เขตในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะคะเฟดจะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจ เรื่องนโยบายการเงินนะคะก็จะมีการประชุมเฟดนะคะครั้งถัดไปก็คือ 19 ถึง 20 มีนาคมนี้แล้วนะคะ รายงาน Beige Book ปกติจะเปิดเผยก่อนประชุม สัก 2 สัปดาห์นะคะประชุมรอบนี้เฟดน่าจะยังไม่ปรับดอกเบี้ยนะคะแต่ถามว่ารายงาน Beige Book เนี่ยจะกระทบกับทองคำไหมนะคะก็ คิดว่าอาจจะกระทบถ้าเกิดสมมติรายงานว่าเศรษฐกิจอเมริกา บางเขตเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องสงครามการค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะส่งผลบวกได้แต่ว่าถ้าเกิด รายงานว่าก็ขยายตัวในอัตราที่ยังดีอยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลลบเพราะก็จะมีการประเมินไปถึงแล้วว่าเฟดจะตัดสินใจเรื่อง นโยบายการเงินในปีนี้อย่างไรนะคะแต่ว่าประชุมรอบนี้นะคะก็ยังไงก็ยังไม่น่าจะปรับดอกเบี้ยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคเป็นยังไงนะคะก็มองว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะคะที่เรียนไว้เมื่อวานนี้ก็คือแนวรับประมาณสัก 1,275 ถึง 1,280 ดอลลาร์เนี่ยน่าจะย้ำฐานอยู่ประมาณตรงนี้ นะคะก็ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสขึ้นไปที่แนวต้าน 1,300 ดอลลาร์แต่ถ้าหลุดก็จะมีแรงเทขายออกมามากอีกรอบแล้วก็มีแนวรับถัดไป 1,265 ดอลลาร์ ฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะคะของแท่งก็ตอนนี้อาจจะดูตรงประมาณ 1,280 ดอลลาร์ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าทยอยซื้อสะสม นะคะเน้นว่าทยอยซื้อสะสมเนี่ยไม่ต้องซื้อมากทีเดียวนะคะเงินบาทตอนนี้ผันผวนมากจะมีผลกับราคาทองแท่งในประเทศพอสมควรทีเดียว ส่วน Gold Future Gold Line Future นะคะถ้าเกิดเมื่อวานขายเข้าไปซื้อเก็งกำไรตรงประมาณ 1,280 ดอลลาร์นะคะถ้าเกิดเห็นประมาณ 1,290 1,300 ดอลลาร์อาจจะขายทำกำไรก็ได้ นะคะรวมทั้งอาจจะเปิดฝั่งขายถ้าเห็นเข้าใกล้ 1,300 ดอลลาร์แต่ว่าก็ให้จุดขายตัดขาดทุนนะคะที่ 1,315 ดอลลาร์ค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ก็ แกว่งตัวทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปนะคะต่างประเทศก็ยังขายทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์แต่ว่าก็มีแรงเทขายที่ลดน้อยลงนะคะเมื่อวานนี้ขายสุทธิในตลาดหุ้น 1,700 ล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นการขายในตลาดอนุพันธ์ในเซ็น50 Index Future 1,619 สัญญา เซ็น50 Index Future สัญญาเดือนมีนาคมหรือว่าซีรีส์ H นะคะปรากฏว่าเมื่อวานก็ปรับตัวลดลงแล้วก็มาใกล้ๆจุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อที่ 1,078 จุดนะคะมันก็มองว่านะตอนนี้นะคะตลาดหุ้นกับฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะประเด็นที่ตลาดเราดูก็จะเป็นเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะตกลงว่าอย่างไงจะบรรลุข้อตกลงได้ไหมนะคะเรื่องผลประกอบการไตรมาส 4ของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศออกไปแล้วเมื่อช่วงปลายสัปดาห์กันหมดแล้วนะคะแต่ว่าบางตัวอาจจะออกมาน่าผิดหวังแล้วก็นักวิเคราะห์ช่วงนี้ก็คงไป visit นะคะไป news meeting แล้วก็อาจจะมีการปรับลดประมาณการกำไรของปีนี้ลดลงนะคะก็เลยทำให้อาจจะเป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นนะคะ แนะนำนะคะว่าเปิดฝั่งซื้อได้ก็อาจจะให้ประมาณ 1,078 จุดนะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,075 จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งขายให้แนวต้านที่เดิมนะคะ 1,095 จุด จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,100 จุดค่ะ สต็อกฟิวเจอร์ที่แนะนำนะคะตัวแรก ก็มินฟิวเจอร์นะคะตัวนี้แนะนำขายที่39บาทจุดขายตัดขาดทุน39บาท50สตางค์ค่ะอีกตัวหนึ่ง CPF Future แนะนำฝั่งซื้อนะคะ25บาท50สตางค์จุดขายตัดขาดทุน25บาทถ้วนค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ